จะแบบพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อนเชอร์เบตฟันนี
วันนี้เฌอเบ็ทแต่งหน้าด้วยเหรอลูก
่ ใช่
ทำไมแต่งหน้าให้แต่งหน้าให้คะ
แม่อูค่ะ
เหรอเราเนี่ยไม่ได้แต่งเหรอ
แม่อูใจดีมาก
จริงเหรอ รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่อยากแต่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ เพราะหน้าออมเล็ตมันตอนนี้แพ้อยู่นะ เพื่อนๆคนเนี้ยดูหน้าออมเล็ตนะ ออมเล็ตให้เพื่อนดูหน้าหน่อยค่ะลูก อันนี้หน้าแพ้อยู่นะคะ
นี่ด้วยนี่ด้วย
เพราะเงยหน้าค่ะลูก
แม่อูอยากปูนะ
เออ เดี๋ยวออมเล็ตเขาก็จะ ไม่เกานะ ถ้าไม่เกาไม่ไปแกะมันมันก็จะ
รอหนูด้วย
ลืมทายา
วันนี้พวกเราระวังทำอะไรล่ะ
อ่า แล้ววันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรอ แล้วออมเล็ตทำไมพกกระเป๋าแบบเนี้ยสามวันแล้วลูก ฮะ เพราะอะไรคะ
เก็บตังค์
ฮะ มีตังค์ไหม มีอะไรบ้างในนั้นแม่อุขอดูหน่อยได้ไหม
มี มีแค่เหรียญ
กระเป๋าของแท้หรือของปลอมคะลูก
ไม่รู้
คนแฉ
น่าจะปลอมนะคะ แล้วใช้กระเป๋าอะไรคะ มีอะไรบ้างแม่อุอยาก
งานเลือด
มี
รู้จัง
กระเป๋างานเลือด
ยาดม
มียาดมด้วยของใครของพ่อเอ็มเหรอ
ป้าป้า
แล้วก็มีอะไร
อันนี้ ยา
ยาทา
ดาราสี
ยาทาหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวอะไรคะโมเดลใช่ไหมคะ
เอ้ยที่นั่นนะทำไม
แล้วก็หนังยาง
หนังยางต้องพกด้วยเหรอ แล้วมีกระเป๋าตังค์แล้วเหรอแม่อูเห็น
อืม
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ นี่กระเป๋าของออมเล็ตนะคะ
แล้วก็พกอันนี้ไปด้วย
อ่ะ
แล้วก็มี
แม่โอฝากออมเล็ตหน่อยไง
แล้วก็มีอันนี้
ไหนออมเล็ตมีอะไรบ้างคะ
มันเป็นบัตรของอันนี้ใช่ไหม
ไหนแม่อูขอดูกระเป๋าตังค์ออมเล็ตหน่อย
แล้วก็ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อ๋อ ไหนมีอะไร มีอะไรบ้างคะ
นี่แล้วก็มีตังเหรียญ
ไหนขอดูหน่อยค่ะลูก
มีตังเป็นเหรียญ
นี่ข้างใน
ใจเย็นๆค่ะ
มีอันนี้คือบัตรหนัง
มีอันนี้ค่ะ แม่กู ข้างในมีอันนี้
อ๋อออมเล็ตไปดูหนังกับพ่อกับแม่มาใช่ไหมหรือว่ายังไง ไหนแล้วในกระเป๋าตังค์มีอะไรคะออมเล็ตใช้กระเป๋าเป็นนางเงือกนะคะสีม่วง
ไม่มีแล้วค่ะมีแค่เงิน
ไหนมีตังค์ไหมดูดิมีตังค์เท่าไหร่คะลูก
มี มีอย่างแค่มีแค่เหรียญ
อ้าวแล้วตังค์ไปไหนหมดอะลูก
เอาไปฝากป้าแล้ว
ฝากทำไมอะคะ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าจะไปซื้อซื้อเคส
อย่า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 แย่งกันลูก อ๋อจะไปซื้อเคสเหรอเท่าไหร่คะลูก
ซื้อที่ห้อยเคส เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาทเลยเหรอลูก
ที่ห้อยเคสแค่เนี้ย
เหรอทำไมแพงจังอะเป็นแม่อุ้มไม่ซื้อนะลูก ออมเล็ตอยากได้มากเหรอ
อยากได้
จริงเหรอ
เข้าใจอ่ะ
แล้ววันนี้เหมือนน้องเฌอเบ็ทอารมณ์ดีนะลูก เพราะว่าแต่งหน้าสวยอะนะ
อยากได้เงินอยากได้เงิน
อยากได้เงินอะไรอะ
ก็ยี่สิบไง
ยี่สิบค่าอะไรคะ
ที่แม่อูบอกอ่ะ
อ๋อ ถ่ายคลิปจะได้ยี่สิบบาทนะ แล้วออมเล็ตทำไมใส่รองเท้าสี
แต่ออมเล็ตแต่ออมเล็ตไม่ได้
ไม่ทำไมออมเล็ตใส่รองเท้าแบบนี้ แล้วเฌอเบ็ททำไมต้องใส่รองเท้าแบบนี้ทำไมไม่ใส่เอ่อคอกที่แม่อูซื้อให้อะคะลูก
เดี๋ยวเปื้อน
เดี๋ยวมันพังไวใช่ไหมคะ
เปื้อนเปื้อนหรือว่าพัน
เหรอ เออ อุ้ย อะไรหล่อน
โอลิสติก
ลิปสติก มีลิปสติกด้วยอ่าแม่อูเอามาฝากเขานะคะ
เอานี้เอาวันนี้
ถ้าเปิดให้แม่อูดูหน่อยนะว่าลิปสติกมันเป็นอะไรบ้าง มันกินได้หรือเปล่า
ยิ้มได้
กินได้ไหม
ลิปสติกถ้าถ้าถ้ากินช็อกโกแลตหมดแล้วก็สามารถไปทำลิปสติกได้
เอาดีๆ จริงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ออมเล็ตรู้เหรอ
มาแกะให้หน่อยค่ะ
แล้วก็ต้องไปล้างก่อนนะ
มันกินได้ปะเนี่ยลูก
แกะให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
จะให้พี่อ้าวพี่ออมเล็ตใช้ปากกัดไม่ได้ลูก ออมเล็ต
นี่ไงได้ละ
อย่าทำแบบนี้นะ รู้ไหมออมเล็ตเวลาออมเล็ตไปกัด
อุ้ยกลิ่นกลิ่นอันนี้มากเลยอ่ะ
ไม่ออมเล็ตฟังแม่อุก่อน ห้ามใช้ปากกัดนะลูก เข้าใจไหม
เพราะอะไร
มันสกปรกมันอยู่ในเซเว่นนะแล้วคนก็จับเยอะแยะมากมายเลย
แค่ค่ะแบบนี้อ่ะแม่อู
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
แค่ค่ะแบบแม่อูแค่ค่ะแบบนี้อ่ะ
ทำแบบไหนคะ
ค่ะแบบนี้
เออ <laughs> ดูนะ
อาบิ
ไหนอุ้ยเป็นช็อกโกแลต นี่เป็นไงนี่ไงนี่ไงอ๋อมองกล้องด้วยเดี๋ยวลูก
จะเป็นทาลิปสติกแล้วนี่เปื้อนเลย
หักหรือเปล่าลูก เอาเอาหนูก็ถือเองดิลูกเอาขยะมาให้แม่อูทำไมอ่ะทำไมหนูไม่ไปทิ้งกันอ่ะลูก
อย่าขึ้นนะ
ขอดูหน่อยค่ะ
ก็จะทาลิปก่อนไง
อาทาลิปหน่อยดูนะดูทาลิป ถ้าทาลิปทำไงคะขอดูหน่อยค่ะ
เขาดีเขาดี
เออไหนมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย เออเอาเลยทำไงคะ ไม่มองกล้องดิลูกมองกล้อง <laughs> ใครสอนแบบนี้ใครสอนแบบนี้อ่ะทำดีๆมันเป็นลิปสติกหรือว่ามันเป็นช็อกโกแลตค่ะลูก
อะไรคะ
ช็อกโกแลตเหรอกินไหมกัดกัดให้ดูหน่อยได้ไหม มันกินได้จริงแล้วหวานไหม หวานไปไหมลูกสู้โฟเรโรได้ไหม
อืม อร่อยมากหวานมาก
จริงเหรอ
หวานกับฟอริโล
จริงเหรองั้นก็ไม่ต้องกินแล้วมั้งลูก
อร่อย มันอร่อยอ่ะ
เอาดีๆต้องกินให้หมดแล้วมั้งเพราะว่าแม่อูไม่ได้ซื้อมาฝากโบตัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่
ยังยังยังไม่ได้ปิดคลิปค่ะแม่อูยังไม่เห็นเฌอเบ็ทกินเลยค่ะลูกอ่ะ นี่
นี่เม็ดทำทรงให้มันเป็นแบบติก
เป็นลิปสติกใช่ไหม <laughs> น่ารักดีนะแพงอยู่นะลูกแท่งละสามสิบเจ็ดบาทนะสามสิบเจ็ดสามสิบแปดบาทนะ
อยากได้มานานแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
หนูอยากได้ไม่นานเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาโอไม่ยอมซื้อ
อาโอไม่ยอมซื้อให้อาโอได้ยินไหมอุ้ยแต่ว่าคลิปนี้อาโอไม่ได้ตัดนะจะเป็นพ่อเอ็มตัดนะอาโอไม่ได้ยินนะถ้าอาโอได้ยินอาโอเสียใจเลยนะลูก ไหนฝากมีมีอะไรจะฝากบอกอาโอคะ
<laughs> ไม่รู้
อ่ะอ่ะพูดเร็วพูดเร็ว
ไม่รู้
เอาแล้วออมเล็ตรักอาโอไหม รักไหม รักเท่าไหร่สิบสิบสิบ อ่ะสิบคะแนนให้เท่าไหร่รักอาโอเท่าไหร่ ฮะ
หนูรักโอโอหนูรักอาโอ
เก้า ให้เก้า
ให้เก้าเลยเหรอแล้วเชเบตอะให้อาโอกี่เปอร์เซ็นต์
ให้เปล่า
ให้เก้าเลยเหรออุ้ยอย่าแคะขี้มูกลูกแคะขี้มูกทำไม อายเพื่อนๆหน่อย ให้ออมเล็ตกับเชเบตกินช็อกโกแลตลิปสติกนะคะให้หมด
เนี่ยค่ะ
ทาด้วยนะกินด้วยอร่อยไหม เหมือนเชเบตไม่กินแน่เลยออมเล็ตแม่อูว่านะ
กิน
ต้องทิ้งแน่นอนเลย
น้ำไม่กินหนู
อ่ะกินให้หมดถ้ากินไม่หมดไม่ต้องเข้าบ้าน
แม่อูว่าคิตตี้กับ My Melody อะไรอันไหน
มันก็รสชาติเดียวกันลูก
สวยกว่าไม่อันไหนสวยกว่า
แม่อูชอบเมโลดี้นะเพราะมันเป็นสีชมพู
ตอนนั้นแม่อูชอบคิตตี้
จริงเหรอ
ตอนที่แม่อูแบบ
ไม่รู้
ยังยังยัง
สมัยวัยรุ่นใช่ไหม
มีแค่มีแค่พี่ไออุ่น
เหรอ ออมเล็ตมีพี่ด้วยเหรอลูก
อืม
จริงเหรอไหนแล้วพี่ออมเล็ตอยู่ไหนคะ
เสียแล
ตายไปแล้ว
้ว
อ๋อเสียไปแล้วนะคะ
พูดตายได้ไง
เออไม่ได้นะ
พูดพูดเสียพอแล้ว
เออ
เขาเสียใจนะ
เออใครเสียใจ แค่อุ่นนะออมเล็ตอยากมีพี่ไหม
อยาก ไม่อยากมี
จริงเหรอไม่อยากมีน้องใช่ไหม
แต่ถ้าไม่แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ามีพี่ไออุ่นก็ไม่มีเชเบต
มองนี่หันหน้ามาหันหน้า ไม่ถ้ามีพี่ไออุ่นก็ไม่มีออมเล็ตไง แม่อูอยากอยากมีออมเล็ตมากกว่าเข้าใจปะ
พี่เบสอันนี้ไม่
อืมกินให้หมดเร็วๆก่อนจะเข้าบ้านนะลูก
พี่เบสอันนี้ไม่ใช่ไมโลดี้นะ
เอาแม่อูไม่ใช่ไมโลดี้
ไม่ใช่ไมโลดี้
เอาเร็วๆเร็วๆรีบกินค่ะลูกรีบกินเชเบตรีบกินค่ะนั้นแม่อูเอาให้พี่ประตันนะ
ไม่ใช่ไมโลดี้ ไม่เอา
เอาเร็ว
ทำไมถึงทำไมถึงไม่ให้
ไม่เอา
แม่อูซื้อมาสองอันเองลูกจะให้โบตันได้ไงฮะสงสารเขาถ้าเรียกเขามาถ่ายคลิปด้วยก็สงสารเขาเข้าใจไหม
เขาเก็บอย่างนี้ไง
อ้าว โอเคมานั้นปิดคลิปดีกว่าหันหน้ามามองแม่อูเร็วทุกคนมา อ่าทุกคนปิดคลิปให้แม่อุ๊หน่อยค่ะสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืมกดไลค์
subscribe ให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
อร่อย